พลตรีบุญยฤทธิ์เกษตรเวทินผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ร่วมกับกำลังพลจิตอาสาพระราชทานกองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ สิบเจ็ด ในพระองค์จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาตามโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจ Big Cleaning Day ร่วมกันทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์ให้มีความสวยงามและกลับคืนสู่สภาพเดิมหลังจากเกิดเหตุวาตภัยพายุฝนฟ้าคะนองในพื้นที่จังหวัดเชียงรายเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะและได้มอบภารกิจให้การพัฒนาเขตสุขาภิบาลให้สะอาดเรียบร้อยที่กองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ค่ายเม็งรายมหาราช
พร้อมกันนี้โรงพยาบาลค่ายเม็งรายมหาราชมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด จัดกิจกรรมตามโครงการหมู่บ้านเข้มแข็ง คู่ขนานตามแนวชายแดนพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ระหว่างบ้านป่าแดง ตำบลเกาะช้าง อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายประเทศไทย กับบ้านดินดำเมืองพง จังหวัดท่าขี้เหล็กเมียนมา โดยหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก ร่วมกับโรงพยาบาลค่ายเม็งรายมหาราช ได้จัดชุดแพทย์เคลื่อนที่เพื่อให้บริการทางการแพทย์ เพื่อเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์อันดีของทั้งสองประเทศ และเพื่อส่งเสริมพัฒนาสัมพันธ์ระหว่างหมู่บ้านคู่ขนาน จนเกิดความร่วมมือและสร้างความมั่นคงในพื้นที่ มีประชาชนเข้ารับบริการกว่า หนึ่งร้อย คน